สวัสดีจ้ะแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยนะทุกวันพุธหกโมงเย็นกับคอนเทนต์ปวดสมองในเล่าเท่าที่จำได้ featuring จ่าเม้งซัมเมอร์ฮิลสวัสดีพี่เม้งจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะแม่เจออีกแล้วหล่อเท่เหมือนเดิม
จ้ะ
กับเล่าเท่าที่จำได้คอนเซปต์รายการจำได้ก็ จะจำได้ก็
เป็นไงนะ
เล่า
เหล้าอ๋อ
จำไม่ได้ก็
เก๊กฮวย
ก็ต้องเล่าอยู่ดีเอาติดตามพี่เม้งได้ทุกแพลตฟอร์มของเขาเม้ง
อ๋อโอเคโอเค
Channel
จ้า
นะก็หลักๆจะอยู่ใน YouTube เป็นหลัก
YouTube
ก็มีไลฟ์สัปดาห์ละครั้งสองครั้งว่ากันไป
อืม
ก็ฝากไปกดแชร์กดไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วยที่เม้ง Channel ขึ้นมาตรงนี้ให้พี่เม้งด้วยอ่าโอเค
จ้า
มีนักกีฬาคนไหนที่ชอบแต่ไม่เกี่ยวกับวงการฟุตบอลบ้างครับ
โอ้พี่เม้ง
โอ้เยอะ
ชอบนักกีฬาคนไหนที่ไม่เกี่ยวกับฟุตบอลบ้าง
เอาตอนนี้ละตอนตอนนี้ชอบนักเทนนิสอายุสิบแปดมีราอันเดรวา
ได้เลย อ๋อ
ของรัสเซียกำลังมาเลย
อ่า
เก่งคนนี้พรสวรรค์แล้วก็
จ้ะ
character ดี
อืม
น่าจะน่าจะ
น่าจะไปไกลน่าจะไปไกล
ใช่น่าจะไปไกล
อ่าถ้าวงการอื่นมีไหมพี่เม้งกีฬาอื่นถ้าส่วนตัวเนี่ยจะชอบนักบาสอย่าง เอ็น บี เอ จะชอบ
อ่า
เททัมอ่ะของ บอสตันป่ะเบอร์ศูนย์อ่ะเททัมเออแล้วก็มีไอ้นี่ อ่าสเตฟานเคอรีของ Golden State นักมวยนักมวยเออนักมวยก็ชอบนะนักมวยชอบ เนี่ยซูเปอร์เล็ก
อ๋อ
อ่าซูเปอร์เล็กนี่บังถังรถถังจิตเมืองนนท์พวกนี้ตะวันฉายเนี่ยมวยวันเนี่ยก็ชอบ
อืม
แล้วก็พี่โจณัฐวุฒิที่ล่าสุดก็ โดนน็อกไปนั่นก็ชอบนะแกน่ารักดี
อืมแบดแบด
แกดูซื่อๆดีอ่ะแบด
วิววิววิวกุลวุฒิอืม
วิวกุลวุฒิไม่ค่อยชอบแฟนลิเวอร์พูลเนี่ย
เออ
มันชอบเข้ามาเยาะเย้ยวันก่อนไลฟ์อยู่แมนยูแพ้ครับมันเข้ามาเยาะเย้ย
อ๋อเหรอ เออ
ชอบชอบฝีมือการตีแบดแต่ไม่ชอบนิสัยมันมันชอบมาเยาะเย้ยวิว
อืมตกลงเป็นคนไม่ดีใช่ไหมจะได้เลิกชอบอ้าว
<laughs> หยอกเล่นน้องน่ารักน้องวิวกุลวุฒิแล้วก็เมรัชนกไงยังเก่งเหมือนเดิมนี่กลับมาแล้วกลับมาอีกรอบนึง
อ่า อ่าใช่เออผมดูนะคือแบดกับเทนนิสเนี่ยผมจะดูตามต่อเนื่องแต่กีฬาอื่นก็อย่าง
อืม จ้ะ
เอ็น เอฟ แอล นี่ก็จะดูรอบเพลย์ออฟแล้วก็ซูเปอร์โบว์เอ็น
อ่าไม่ค่อยได้ดู
บีเอ นี่ เวลาไม่ได้ว่ะ
อ่ามันมันเช้า
แม่งมาแข่งตอนเรานอนอ่ะใช่ป่ะ
ใช่ เจ็ดโมงเก้าโมงอยู่เงี้ย
เออแล้วมันไม่นอนกันไงวะ
บ้านมันไม่นอนบ้านมันคนละ
อ๋อ
time zone กับเราเออแล้วก็ถ้าเกิดเป็นอ่านักสนุกอ่านักสนุกก็มีนี่ไง เอฟ วัน ไง
อ่า
อ่าเทพชายาอุ่นหนูนี่พีเอฟ
สนุกนี่ต้องรอนนี่เลย
อ่ายุคโอ้โหตอนนี้ก็ยังยังเก่านะพี่เมงนะทุกวันนี้ยัง
ยังได้อยู่
มันบ้านะมันซ้ายขวานะ
คือสนุกเนี่ยมองตรงว่าแม่งกีฬาหมอนเลยนะแล้วถ้าเกิด
กีฬาหมอน
ช้าเนิบ
ยิงง่วงใหญ่เลยอะ
เนียนนานเนี่ยมันจะสนุกตรงไหน
ก็เขาบอกว่าคนภาคเนี่ยอ่าชื่อย่อแล้วกันนะคุณอดวรซนกเนี่ยชื่อย่อ
นะ
ชื่อย่อคุณอด
อ๋อ
<laughs> เขาบอกว่าภาคช็อตหนึ่งปั๊บเดินไปเข้าห้องน้ำ
อืม
กลับมาภาคอีกช็อตหนึ่งมันยังไม่แทงเลยบางทีอะ
คือถ้าเป็น สมัยเก่านะ
อ่าอ่า
ไอ้ที่ว่าเกมละสิบบาทอ่ะสมัยเด็กๆนะ
อาจจะ
ไอ้เชี่ยโดนไล่กลับบ้านแล้วนะไอ้เชี่ย
เขาไม่ได้คิดเป็นชั่วโมงสมัยก่อนคิดเป็นเฟรม
เออ เขาเขาคิดเป็นเกม
อ่า
เกมละสิบยี่สิบเงี้ยนะ
แพงไป
บางคนถ้ามึงแทงครึ่งชั่วโมงอะมึงไปเถอะ มึงไปหาที่อื่นเล่นนะ
มึงเอาตังค์คืนไปด้วย
มึงไปดีดลูกแก้วไปมันเสียเวลาเขาไง
เออใช่ใช่
คือเกมหนึ่งมันจะประมาณอ่ะยิ่งแม่งหกหกแดงเงี้ย
อ่าสั้นๆนี่ก็เต็มที่แล้ว
เต็มที่ก็ยี่สิบนาที นี่ก็เยอะแล้ว
อ่านี่ก็เยอะแล้ว
บางทีมึงแทงกันสี่สิบนาทีห้าสิบนาทีมึงไปเถอะ ทำอะไรนะเสียคนอื่นเขา
เสียโอกาสเขาเออกีฬาหมอนกีฬาหมอนสนุก
เสียโอกาสแล้วทำมาหากินอีกใช่ไหม คือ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 เข้าใจแหละมันต้องคิดบางคนโกงลงไปอืมคิดอีก
อืม อ่า
สักพักหยิบไอ้นี่มาฝนอีกอืมโอ้โห แล้วตีหนึ่งตีสองตีสามเงี้ย
เออไม่ไหวแล้วนะ
มันไม่ไหวไงมึงเห็นใจคนดูบ้าง
เออ ช่วงช่วงหลังก็ถึงมีเหมือน shot clock ไงพี่เม้ง
อ่า
สนุกช่วงหลังมีแล้วเหมือน shot clock เหมือนบาสอะเริ่มมีแบบเวลาขึ้นมาว่าช็อตหนึ่งคิดได้นานเท่าไหร่
อ่า อืม ใช่
เออมันต้องนะมันต้องเปลี่ยนกติกาไม่ไม่ไหว
มันมันไม่ไหวโอ้โหมึง open เงี้ยเกิดกูไม่แทงมือทำอะไรกูอ่ะเออใช่ป่ะ เออทำอะไรน่ะเออ เออ
เปลี่ยนเหลี่ยม
เออแม่ง
ผลแม่งอยู่นั่นนะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทำความสะอาดลูกแล้วเกิดสมมติอยู่ดีบอกเอ้ยทำความสะอาดทุกลูกเลย
อืม
อ๋อได้ปะวะอ่าใช่ป่ะปกติแม่งลูกขาวเดียวใช่ไหม
เออใช่ไอ้ลูกนั้นก็ไม่เงาอ่ะ
อ่าเอ้ย ลูกนั้นมึงทำทุกลูกเลย อ่าอ่ะได้ไหม
สิบนาทีแล้วเออ
เอ้ยเหี้ย
เออ
อันนี้นี่พูดเล่นๆนะเล่น
เออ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 ก็นั่นแหละก็จริงๆส่วนใหญ่เราจะชอบดูนักกีฬาไทยเพราะว่าก็ตามเชียร์ให้กำลังใจอยู่แล้วอืมนะ
ๆอืม
ถ้าหากในอดีตมีมี VAR ครับ คิดว่าเหตุการณ์สำคัญไหนบ้างที่จะจะเปลี่ยนแปลงไปครับ
โอ้คำถามนี้ดี ถ้ามี VAR มาตั้งแต่ยุคอดีตที่เม้งในฟุตบอลเนี่ยเหตุการณ์หลายเหตุการณ์แม่งยังแบบไม่คลาสสิกนะ
อืม โอ้เยอะ เยอะ
มันจะไม่เกิดขึ้นนะ
เยอะ
อันนี้ช็อตแรกที่ขึ้นมาในหัวคือ
อ่ะ
หัตถ์พระเจ้าของเดียโก้มาราโดน่าลูกนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอน
ใช่ ใช่ อ่า
เพราะมันเป็นไปได้ไงปีเตอร์ชินตันกระโดดขึ้นไปจะไปรับ
อืม
ไอ้บ้านนี่ตัวน้อยนึง
อืม
กระโดดปัดบอลแล้วผ่านเข้าไป
เยอะโอ้ลูก
ช็อตนี้ไม่ได้แล้วหนึ่ง
ลูกที่แลมพาร์ดยิงไงในฟุตบอลโลกอ่ะ
อ่าบอลโลกหรือว่าลูกที่มันจะต้องเคลียร์จัดๆเลยอย่างเซอร์เจฟเฮิร์ต
อ่าลูกนั้นอีก
ในบอลโลกปีหกหกอันนั้นก็ควรจะต้องแบบเคลียร์ที่สุดประตูของเปโดเมนเดสที่ยิงใส่ยูไนเต็ด
อ่าใช่ โอ้
ที่ลอยแคโรไปควักออกมา
อันนั้นน่ะ พี่อยู่ในสนามนะ
อ้าว
อยู่บน press box เลย
อ๋ออ่า
เห็นชัดเลยอ่ะเพราะมันอยู่ฝั่งขวา
อ่าอ่า
แม่งเตะเข้าไปแล้วอ่ะไอ้ lineman วิ่งไม่ทัน
อ่าใช่มันไม่ทันเพราะลูกมันยิงไกล
ไลน์แมนวิ่งไม่ทัน
มันไม่เห็นไง
มันไม่เห็นโอ้โหแม่งควักกะปิออกมาเข้าไปเป็นเมตรอ่ะ
ใช่แล้ว
เรานั่งอยู่ตรงนี้เรายังเห็นเลยอ่ะ
แล้วมันไม่ได้เข้าแบบเฉียวๆนะมันหลุดเข้าไปแบบสองสามช่วงตัว
ผมถึงยืนยันว่า VAR ไงก็ต้องมี
อ่ากว่านะ
ดีกว่าไม่มี
เออแล้วก็ประเภทแบบชอบตุกติกอะ
อืมมันจะได้หมดไป
เล่นนอกเกมเนี้ย
ใช่
หลังๆไม่ค่อยมีเห็นไหม
ไม่มีแล้ว
หลังๆน้อยมากนะเล่นนอกเกมแต่ก่อนเนี่ยเดี๋ยวมีบีบไข่มั่งเหยียบตีนมั่งอ่ามีกระทุ้งศอกมีอะไรเงี้ยมีหมดอะแต่ก่อนใช่ไหมพี่แมง
เออ เออ ใช่ มีหมดถ้ากรรมการไม่เห็นเนี่ยมันไม่เป่านะมันเป่าไม่ได้
เออ อ่าใช่ฉันเป่าไม่ได้
หันไปทีไอ้นี่ล่วงไปแล้วถ้ามันไม่เห็นมันเป่าไม่ได้
อ่าไม่รู้ หรือบางทีผู้ช่วยผู้ตัดสินไลน์แมนวิ่งมาเอ้าโหแม่งจังหวะเหม่อเหมือนกัน
ใช่บางที
จะบอกอะไรอ่ะใช่ไหม
บางทีมันก็อยากจะเป่าแหละแต่อีกคนวิ่งชนปุ๊บนกหวีดหลุดอีกอ้าวเหี้ยเอ้ย
เออจริงเออจริงๆกีฬาอื่นๆก็ควรจะมีนะ
อืมอย่าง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 เทนนิสเนี่ย
วิดีโอ video support อ่ะ อ่า
แม่งไม่ต้องใช้กรรมการแล้ว
ใช่ใช่ไม่ต้องใช้แล้วมันใช้ใช้
ไม่ใช้แล้ว
เอ ไอ หมดแล้วตอนนี้
แล้วมันก็ยังมีอาจจะมีบางรายการที่แม่งยังอนุรักษ์อยู่อะแล้วมึงจะมาเสียเวลาเถียงกันทำไมผมเห็นแล้วลงไม่ลงเนี่ยก็คือไม่มีกรรมการคือแม่งใช้ไอ้นั่นหมดแล้ว
อืม เออเออ ฮอกอายหมดแล้วใช้ภาพเสมือนจริงหมดแล้ว
ตัดสิน อ่าลงปุ๊บแล้วมันจะมีเสียงเอ้า
รู้เลยว่าลงไม่ลง อ่าใช่
อ่าไม่ต้องเถียงกัน
ใช่ใช่
จบเกมดำเนินเร็วด้วย
อ่าเร็วด้วย
อืม
อืมจริง วี เอ อาร์ เนี่ยสำคัญแต่ว่าที่มันสำคัญกว่า วี เอ อาร์ คือคนคุม วี เอ อาร์ มากกว่าในมุมเราเนาะเพราะบางทีตีเส้นมาเอ๊ะระนาบนี้แปลกๆเว้ย
อืม อืม
บางทีมันก็ตีให้ล้ำตีให้ไม่ล้ำอะไรเงี้ย
คือไอ้ระบบที่ยูฟ่ามันใช้อ่ะ
อ่า semi-automate เนี่ยดีมากนะ
แม่งแม่ง work สุดนะ
ไอซาออดเนี่ยนะพี่แมงนะ
ก็คือมีข่าวว่าพรีเมียร์ลีกมันจะมาเมื่อตอนสักกันยาตุลาไหม
จ้ะไม่ทัน
ก็รออยู่ไอ้เช่นนี้มันกุมภาแล้วมึงไม่ทันนะ
ไม่ทัน <laughs> เขาบอกฤดูกาลหน้าอย่างเร็ว
โอ้นี่ขนาดพรีเมียร์ลีกนะ เชี่ยคนดูทั่วโลก
เพราะว่า ลูกบอลต้องติดชิปไงต้องฝังชิป
เออ
อ่ามันมันไม่ได้มันบางทีแบบตรงมันหลายอย่างมันมุมกล้องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยหลายอ้ย่าง
โอ
เออ
มันงั้นมันก็เถียงกันอยู่อย่างเงี้ย
ใช่
บางทีเห็นตีเส้นมาเวรกรรมแม่งไป
นิดเดียว
สตั๊ดนิดเดียวอ่ะโอ้โหเชี่ยละเอียดยิบเลย
ใช่ ก็อย่างล่าสุดไอ้ซาออดอะไรที่จูสกุนเด้อะที่ปลายสตั๊ดโผล่ไปนิดเดียวอ่ะก็ล้ำไง
เออนั่นนะ อืม
เออก็จบก็เลยคือล้ำก็คือล้ำ
เหมือนที่โอลิมปิกอ่ะมันก็ใช้แบบยูฟ่านี่แหละบอลญี่ปุ่นเจอสเปนอ่ะ
อ๋อใช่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 
ไอตัวเนี้ยกองหน้าเนี่ยมันหันหลังให้ประตูแต่ตอนมันจับบอลเนี่ย
อืม
ส้นส้นตีนมันอ่ะ ไปนิดนึงอ่ะมันก็โป๊ะป๊ะปุ๊บยิงสวยด้วยเราก็ล้ำตรงไหนวะพอมันตีเส้นโอ้โห
<laughs> ใช่ อืมอ่า เออ นิดเดียวอะ
ส้นตีนนิดเดียวเองอ่ะแล้วหันหลังให้ประตูอ่ะไอ้ที่เราเห็นแล้วโอ้โหกูเข้าใจมึงเลยแพ้ด้วยนะ
ใช่ใช่ เออใช่ใช่ก็ต้องยอมอ่ะ
เนี่ย หันหลังให้ประตูแล้วส้นตีนล้ำนิดเดียว
อืม แผ่มไปหน่อยเดียวเอง
แม่งก็คือล้ำ
ก็คือล้ำล้ำคือล้ำใช้คำนี้
แพลมนี่มันไม่ใช่คนแล้ว
แต่คิดเอาเองว่าเป็นอะไรเออ
มีเลขไหนที่ชอบเป็นการส่วนตัวไหมครับ และเพราะอะไร
เลขที่ชอบเป็นการส่วนตัวถ้าส่วนตัวชอบเบอร์เก้า เพราะว่าเบอร์เก้าเนี่ยเป็นเบอร์ที่ตั้งแต่สมัยเด็กเล่นฟุตบอลโรงเรียนแล้วโค้ช
อืม
มาสเตอร์สาธิตที่อัสสัมชัญธนบุรีเขาให้เบอร์เก้ามา
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย
แล้วครองบอลดีไหมดีกว่าฮอยลุนไหม
เบอร์เก้า ดีดีกว่าดีกว่า
ดีนะไม่ไม่ไม่ใช่
ใหญ่กว่า ไม่ไม่ไม่ล้มแผะไม่ล้มแผะ
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ใส่แฉลงนะ
ไม่ล้มแผะไม่ล้มแผะนี่ใส่สตั๊ด
งัดอย่างเดียว
<laughs> ชอบเบอร์เก้าเป็นการส่วนตัวแล้วก็จริงก่อนเนี่ยชอบเบอร์เจ็ดพี่เม้งเพราะว่า
อืม
โตมาในยุคที่เอริกคันโตนาไง
อ๋อ
ผมเท่จังวะนักบอลคนนี้มันสง่าตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยสภาพวิธีการเล่นเราแม่งไปออกทางแฮนดี้โคไง
อืม อืม
เพราะโคจากนิวคาสเซิลเบอร์เก้ามาอยู่ยูไนเต็ดเบอร์สิบเจ็ดแล้วก็ค่อยไปใส่เบอร์เก้าก็เลย
อ่า
รักเบอร์เก้ามาจนมาเจอ อาร์ เก้า โรนัลโดหลุยส์นาซาริโอเดลิมาของบราซิลก็ชอบเบอร์เก้ามาตลอดก็ถ้าให้เลือกก็เลือกเบอร์เก้าพี่เม้งอะพี่
อืม จริงๆอ่ะผมว่าเบอร์อะไรก็ได้นะเราเราไม่ได้ยึดติด
จ้ะ
แต่ว่าเบอร์เจ็ดเนี่ยคือเราชอบไบรอัน ร็อบสัน
อ่ากัปตันมาเวล
อ่าเราเราก็เราก็ถ้ามีโอกาสก็อ่าถ้าเลือกได้ก็เลือกถ้าเลือกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ยึดติด
อืม จ้ะ อ่า
ถ้าไม่ใช่เบอร์ตัวเดียวเบอร์สองตัวก็เป็นยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
เป็นวันเกิดไง
อ๋อโอเค
อ่าแล้วมันเต็มหลังดียี่สิบห้า
อ่าเออว่ะมันมันแบบยี่สิบห้ามันเต็มเลยนะ
เออ ใช่เบอร์ตองหนึ่งก็เคยใช้มาแล้วใช้นะใส่เสื้อ
เคยเคยใช้หรือใช้บริการ
ใส่เสื้อ
อ๋อเคย
บางคนก็ถามเพราะว่าอย่างเบอร์ที่เราชอบเขาเอาไปหมดแล้วอ่ะทีมหนึ่งร้อยคนเงี้ยตายแล้ว
อ่า อ่า <laughs> กูฉีกไปเลยแล้วกัน
แม่งเบอร์นู้นเบอร์นี้ก็เลยเอาตองหนึ่งเลยอืมเต็มหลังเลย
อืม แล้วจ่ายแพงไหม
อืมไม่นะมันก็เท่าเดิมแหละ เสื้อเขาเสื้อทีมเขาเออสปอนเซอร์เขาจ่ายอยู่แล้วแล้วแต่เรา
อ๋อค่าเสื้อเท่าเดิม อ๋อโอเคแต่ถ้าให้เลือกก็คือเบอร์เจ็ดเพราะแบร์ร็อบสันอ่าแล้วก็ยี่สิบห้าวันเกิด
อ่าใช่ อย่างเดียวเลยเหตุผลเดียวเลยอืม
อ่าผลเดียวเลยแต่ถ้าไม่ได้ซีเรียสถ้าไม่มีก็ไม่เอาแต่ถ้ามีขอขอเบอร์นี้
เบอร์อะไรก็ได้
อ่าโอเค
ได้หมดเบอร์อะไรก็ได้
โอเคโอเค
เล่าเรื่องของการมอบหมวกให้กับนักเตะที่ติดทีมชาติอังกฤษหน่อยครับว่าที่มาเป็นยังไงครับ
โอ้ เออว่ะเออเรื่องนี้จะถามไงพี่เม้งไอ้คำว่า cap ที่บอกว่าติดทีมชาติกี่ cap ที่แบบอ่ะร้อยยี่สิบห้า cap
อืม
หกสิบเจ็ด cap อะไรเงี้ยมันคือหมวก cap มันแปลว่าหมวกใช่ไหม
ใช่ ทุกครั้งที่คุณติดทีมชาติคุณจะได้หมวกเฮ้ยผมว่าแม่งมันเป็นอะไรที่มีเกียรติมากนะ
อืม คลาสสิกนะ
มากเลยแหละอย่างสูงเลยอะคือเรื่องนี้พอคุยเรื่องนี้ทีไรนะผมมักจะมาพูดสะกิดบอลไทยอ่ะคุณควรจะให้ความสำคัญกับนักฟุตบอลทีมชาติเก่าๆอ่ะ
เออ เออเออ ใช่
คือผมดูฟุตบอลนอกไปอยู่มาไปดูมา ไม่ว่าจะเป็นสโมสรหรือทีมชาติเขาให้เกียรติหมดเลยบางคนมาไม่เท้ามาบางคน
ใช่ อ่าอ่าดูแลนะ
บางคนเสียชีวิตบางคนอะไรคือเขาให้ความสำคัญมากอ่ะ
อืม
ไม่ใช่ว่าปล่อยปละละเลยอ่ะอืม
ไอ้คำว่า cap เนี่ย
อืม
น่าจะจากอังกฤษนะเมงนะเพราะแต่ก่อนมันจะมีเหมือนเป็นหมวกลูกเสือ
อืม
ที่เขามอบให้แล้วก็ถ้าใครเป็นกัปตันทีมก็จะมีปลอกแขนเพิ่มให้ด้วยก็คือทุกๆนัด
เออ อืม
จะได้หนึ่งใบ
อืม
แล้วก็ไปเก็บรักษากันไว้ช่วงหลังๆมาก็อาจจะน้อยลงไปแล้ว
อืม
แต่ก็จะมีการปักเพิ่มอ่าอังกฤษเจอกับใครทีมนั้นเจอกับใครอะไรแบบนี้
นี่บางคนเนี่ยติดทีมชาติเป็นร้อยครั้งเนี่ยโอ้โหหมวกเต็มเลย
อ่าใช่ใช่ใช่ก็เป็นสัญลักษณ์ที่เขาให้ความสำคัญเรื่องนี้ซึ่งกับทีมชาติไทยอย่าว่าแต่หมวกเลย
อืม อืม
นักเตะบางคนยังต้องนับสถิติตัวเองเลยว่ากูติดทีมชาติไปกี่นัด ไม่มีคนมาเก็บอะ stat อะ
อยากดูบอลยังไม่ได้ดูเลยอืมใช่ไหม
เออจริงจริง
ใช่ไหมอดีตทีมชาติแท้ๆแทนที่จะเข้าไปดูเลย
จริงจริง จริงๆมันควรจะมีโควต้าเนาะ
มันต้องมีทุกอย่างอ่ะคุณต้อง
เออ
ให้ความสำคัญหน่อยแล้วกันฝากไปเลยนะอันนี้ปกติจะไม่ค่อยยุ่งฟุตบอลไทยเพราะว่าคุณต้องเห็นคุณค่าศักดิ์ศรีให้เด็กรุ่นใหม่มันได้รู้ว่าเฮ้ยการติดทีมชาติเนี่ยแม่งไม่ใช่ว่านึกอยากจะติดก็ติดหรือใครก็ติดได้ที่มันต้องมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเว้ยแล้วก็มีคนให้ความสำคัญอืม
จ้ะ จ้ะ ไอ้ ใช่ไม่ได้ว่าใครก็ได้ อืม อืม แล้วจบอ่าเขาเรียกอะไร จบอาชีพค้าแข้งไปแล้วอะไรแล้วก็ยัง
อืม
ได้รับเกียรติเนาะบางทีแบบแมตช์ทีมชาติเงี้ยมันจะไปอะไรเงี้ยมันก็เชิญเข้ามาใช่ไหม
ใช่ ต้องมา มาก็ดูระดับชาติระดับเขาก็ทำกันมา
เออ อืมใช่ใช่
เอ่อเอ่อช่วงพิเศษหน่อยทีมชาตินี้เจอทีมชาตินี้อ่าไอ้นี่เคยยิงได้แชมป์อ่ะเชิญเขามารับนู่นนี่
อืม อ่า ลงสนามหน่อยอ่าให้เกียรติเขา
อะไรต่างๆเนี่ย นี่แหละแค่นี้คือแฟนบอลเนี่ยเขาอินกับพวกนี้
อืม ใช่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 
มากเราสังเกตว่า
และยิ่งต่างประเทศนี่เขายิ่งยิ่งถือเรื่องพวกนี้มากเลยนะ
โอ้โห มากเลยแหละเห็นไหมล่ะว่าก่อนเกมถ้ามีใครเสียชีวิต ไม่ใช่ไม่ใช่นักบอลเป็นแฟนบอลเขายังทำเลย
จ้ะ อืมใช่ใช่ใช่
ต้องมายืนไว้อะไรเป็นอะไรคนที่เกี่ยวข้องกับวงการฟุตบอลน่ะตรงนี้สำคัญมาก
อ่า
ปลูกฝังเข้าไปเข้าไปเข้าไป
อ่า
อีกหน่อยมันจะได้เกิดความแบบ
พี่ดอออกผลนะเออว่าจะแจกหมวกไม่แจกหมวกไม่รู้แหละแต่ว่าเรื่องนี้สำคัญ
เออ อืม
อืม
ในยุคเซอร์อเล็กซ์มีนักเตะที่แบบดื้อบ้างไหมครับ
โอ้โหนักเตะดื้อยุคเซอร์เล็ก
โอ้ยเยอะ
เยอะนะถ้าคนแรกที่คิดออกตอนนี้คือเอริกคันโตนา
อืม
เนี่ยแหละเป็นขบถลูกหนังเลยที่เจอเซอร์เล็กเอาซะอยู่หมัดเลยอะ
อืม
จากลีดยูไนเต็ดเพิ่งเป็นแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งนะพี่เม้งนะ
ใช่
แม่งปีรุ่งขึ้นแม่งลีดแม่งขายมาให้เราเฉยเลยอ่ะ
ไม่ยอมใครอ่ะแต่ยอมยอมเซอร์เล็กอะ
เออไม่ยอมใครใช่แล้วเซอร์เล็กก็ไม่ยอมใครนะ
โค้ชเคิร์ดกรรมการนักบอลมันมันล่อมาหมดแล้ว มีเอ่อมีเซอร์เล็กเนี่ยที่ที่ยอม
แฟนบอลยังโดนโดดถีบซะเลยอ่ะ อ่าแล้วคือคันโตน่ายอมเซอร์เล็กเซอร์เล็กก็ยอมคันโตน่านะ
ใช่ต่างคนต่างให้เกียรติกัน
เออ อ่าใช่ใช่ใช่
มีมีมีดื้อๆโอ้โหผมว่าเยอะนะ
โอ้แต่ยุคก่อนนี่ไงตอนที่ป๋าใหม่ๆก็พอพอแม็กกลัดนอร์แมนไวท์ไซด์พวกนี้ที่พวกขี้เมาอ่ะพี่เม้ง
อืม อืม อ่ามี
ไปเลยเด้งหมดเลยพวกนั้นอ่ะ
ใช่เพราะว่าเขาต้องเอาหัวโจกไว้ไง
อ่าเอากัปตันมาเวลไว้แบร์ร็อบสัน
เพราะหักด้ามพร้าด้วยเข่าไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเข้ามาหักล็อบโบนี่มันก็อยู่ยาก
ใช่ใช่
เขาต้องเก็บไว้ก่อนแล้วเขาค่อยๆบับ
ทำความเข้าใจ
เขาค่อยๆเตะตัดขาลูกน้องล็อบโบไว้อืม
<laughs> สุดท้ายเหลือล็อบโบอยู่คนเดียว
อ่า
อ่าอย่างลีชาร์ปนี่ก็ถือว่าดื้อนะลีชาร์ปอ่ะเพราะว่าหนีเที่ยวอะไรอย่างงี้นะ
ดีชาร์ปไง ดีชาร์ปเนี่ย หนีเที่ยวปาร์ตี้เบคแฮมไงดื้อเงียบไง
เออ อ่าเบคแฮมตอนยิ่งมีเมียนี่ยิ่งหนักเลย
เออบอกป่วยไปเดินช้อปปิ้ง
เออใช่
ที่ลอนดอนอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
มีมีมี
รอยคีนก็ดื้อนะ
ดื้อดื้อ
รอยคีนพอลอินไง
ตอนหลังพออินไง
พอลอินที่ไปบังคับให้เด็กๆในทีมเรียกว่าเป็น gaffer gaffer ทั้งนั้นที่คำนี้มันเอาไว้เรียกเซอร์อเล็กซ์
เออนั่นแหละ
เฟอร์กูสันคนเดียวไง
ใช่แล้วเวลาเล่นในสนามเนี่ย
ทำเกินหน้าที่เออ
ชอบทำเกินเนี่ยเฟอร์กี้เลยขาย
ใช่ใช่ใช่
มีเยอะนะถ้าไล่ไล่เรียงไป
เออจริงๆคริสเตียโนโรนัลโดก็ดื้อนะยุคแรกอะแต่มาในยุคที่ป๋าเริ่มเริ่มเริ่มแก่แล้ว
อืม อืมเริ่มเบาแล้ว
เริ่มใจเย็นแล้วเริ่มเบาลงแล้ว เออ เตเวสไง
เตเวสเหรอเออ
เตเวส เออเตเวสเนี่ยชัดเลยจบกันไม่สวยเตเวสจบกันไม่สวย
อืมเตเวสนี่ก็น่าเห็นใจเพราะมันก็อยากเล่นตัวจริงอะ
อืมซื้อบาบาตอฟมาตอนนั้นน่ะ
แต่โอ้โหยุคนั้นแม่งโอ้โหเอาใครลงก็ได้อะชุดชุดนั้นอะ
อ่า ได้หมดแทนกันได้หมดก็น่าจะประมาณนี้นะถ้าดื้อๆนะดื้อๆที่แบบมีชื่อมีเสียงนะเออ
ใครก็ได้ อืม
อยากรู้ความเก่งของพอล สโคลส์หน่อยครับ แบบว่าทำไมเขาถึงเป็นตำนานที่ถูกยกย่องมากเลยครับ
พอลสโก
จากนักเตะคนอื่นด้วย
ถ้าโดยตำแหน่งเนี่ยเล่นตำแหน่งเดียวกับพี่เม้งเลยนะ
โอ้โห
มิดฟิลด์อ่ะ
ละทวยเลยอย่าไปเปรียบเทียบอย่างนั้น
ฟิลด์อ่ะ พี่เม้งเล่นตรงนี้ไงมิดฟิลด์เหมือนกันไง
<laughs>
แล้วนี่เขาก็ออกบอลดีเคย assist ให้เจ๊ยิงด้วยในมุมของของกูรูด้วยนักฟุตบอลคนหนึ่งด้วย
คือเก่งขึ้นเรื่อยๆนะจริงๆเขาเล่นกองหน้า
จ้ะ
ขึ้นชั้นมาเลยเล่นกองหน้าแต่ตัวมันเล็ก
อาจากเยาวชนใช่ตัวมันจิ๋ว
ตัวมันเล็กมากร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเนี่ย
อืม
มึงจะคล่องยังไงแต่มันเล็กจริงๆพิงเซนเตอร์ชนก็ไม่ไหวที่สำคัญเนี่ยสโคเนี่ยเป็นนักฟุตบอลที่
อืม
basic ดี
อ่า
basic แน่นแต่ไม่คล่องตัวนะ
จ้ะ อ่าใช่มันจะอืดหน่อยอ่าอ่า
ต่างกันนะ พลิกซ้ายพลิกขวาดึงดูดเนาะเนี่ยมันไม่ใช่
จ้ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเล่นข้างหน้ามันต้องจัดกว่านี้
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเป็นโรคหืดหอบด้วยแต่ละปีเนี่ยมันก็ต้องมีพักมีอะไรพอเขาถูกจับมาเล่นมิดฟิลด์อ่ะแม่งโดดเด่นเลย
อ่า อ่าถูกถูกจุด
มันตรงสเปคเขาละ
อ่า
เขาออกบอลยาวยิงบอลคม
จ้ะ
วางบอลแม่น
อ่า
อ่าแล้วก็มีลูกหนัก
แล้วคุมพื้นที่ได้ดีด้วยอะไรด้วย
ความคิดวิสัยทัศน์ในการเล่นฟุตบอลมันทำให้กลายเป็นพอลสโคที่สมบูรณ์แบบถ้าเขาอยู่ข้างหน้าเขาจะขาดนู่นขาดนี่
อืม อ่า อ่ามันจะมันจะมีมันจะมีจุดอ่อนเยอะ
ขาดความคล่องตัว ตัวเล็กขาดอะไรแต่เขาอยู่มิดฟิลด์เนี่ยตัวเล็กไม่ไม่ใช่ปัญหาแล้ว
ไม่ใช่ปัญหาใช่
เพราะเขามีจุดเด่นเรื่องวางบอลความแม่นยำ
อ่า
จับบอล first touch พลิกบอล
เอาตัวรอดได้ด้วย
ยิงไกลลูกยิงไกลเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าแต่ละลูกนี่สุดตีน
อืม ใช่ใช่ใช่สโคนี่จุดเด่นคือการวางบอลการยิงไกลแต่จะมีจุดเฟอร์ก็คือการเข้าบอลที่มันจะเฟ้อฟ้าหน่อยเพราะมันไม่ใช่ไม่ใช่หน้าที่เขาแต่ว่าเป็นกองกลางที่แต่ก่อนอ่ะส่วนตัวนะพี่เม้งตอนที่ดูยุคนั้นอ่ะก็เฉยๆเพราะยุคนั้นเราไปตื่นตาตื่นใจกับแบบซีดาน
อืม อ่าใช่ อืม อืม อืม
กับแบบฟิโก้กับแบบโรนัลดินโญ่อะไรเงี้ยเราไปตื่นตาตื่นใจกับพวกนั้นเนี่ยโอ้โหทักษะแต่พอมายุคนี้เรารู้เลยโอ้โหแม่งง่ายๆได้เยอะสโคเนี่ย
อืม สิ่งที่มันเซอร์ไพรส์ก็คือ นักบอลระดับโลกแม่งซูฮก
ใช่
ซีดงซีดาน
ชาบีเอนันเดสอันเดสอิเนต้าพวกนี้ชูฮกหมดเลยนะ
แฟรงค์ไลการ์ดเนี่ยตอนคุมบาร์เซโลนาไอ้พวกนั้นยังกระจองงอแงอยู่เลยไอ้ชาบีอะไรพวกนี้
อ่าอ่าใช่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 
บอกให้วันนี้ไม่ต้องซ้อมวันนี้ดูวิดีโอ
อ่า อ่า
ดูพอลสโคเล่นบอลกัน
โอ้โห
คิดดูดิ
ลามาเซียนะลามาเซียยุคนั้น
เออเนี่ยมันถึงถึงขนาดนั้นเลยเหรอวะเราก็โอ้โหพอวันเวลาผ่านไปเนี่ยเขาได้รับคำชมมากผมแค่สงสัยอย่างคืออะไรไหม
อ่า จ้ะ
ไอ้เชียตอนมันเล่นอยู่ทำไมมึงไม่เชิดชูล่ะ
เออนั่นน่ะดิจริงนะ
คนเรานี่แม่งแปลกนะ
อ่า
พอผ่านไปแล้วหรือเสียชีวิตหรือไปแล้วเนี่ยยกย่องกันใหญ่เลยตอนอยู่ทำไมไม่เชิดชูกันล่ะ
อืม ค่อยมาชมกัน <laughs> ไม่ทัน เออนั่นน่ะดิ
พอไม่อยู่แล้วทีนี้โอ้โหมาเต็มเลย
อืม ก็นึกตอนจะก่อนนะสโคเล่นกับรอยคีนเราเฉยๆนะ
อืม
แต่เราไปชมยุคที่แม่งเป็นเฟรดกับแม็กโทมิเน่อะ
<laughs>
<laughs> ถอดใจเลยนะ <laughs> เออเออก็สโคก็เก่งอะในมุมเจถือว่าเป็นกองกลางที่สมบูรณ์แบบที่สุดคนหนึ่งใช้คำนี้แล้วกัน
อะไรที่เข้าใจผิดมาตั้งแต่เด็กครับ แล้วพึ่งมารู้ความจริงตอนโตครับ
มวยปั้ม มวยปั้ม
ยังไงวะ
ตอนเด็กอะเข้าใจว่ามันสู้กันจริงๆ
อ๋อ
ตอนเด็กเข้าใจโอ้โหไอ้นั่นเลือดออกไอ้นี่นอนเจ็บไอ้นี่โดนชกหน้าไอ้นั่นกระโดดลงมาจากบันไดสูงมา
อืม อืม อ๋อ
คิดว่าเป็นความจริงมาตั้งแต่เด็กเลยพี่เม้งเพิ่งมา
อ๋อเป็นการเป็นการแสดง
เป็นการแสดงไงเพิ่งมารู้แต่ว่ามันก็เป็นการแสดงที่แฝงไว้ด้วยความจริง ก็ยังเจ็บกันจริงอะไรกันจริงแต่มันฝึกฝนมาเป็นอย่างดี เออมวยปั้มมวยปั้มใช่มวยปั้ม
อืม เอารถเมล์ได้ไหม
อ่ารถเมล์รถเมล์ยังไงรถเมล์ยังไง
คือทุกวันนี้รถเมล์ที่วิ่งเนี่ยสมัยผมเป็นนักเรียนยังมันยังวิ่งอยู่เลยนะ เชี่ยแม่งแม่งสุดยอดอ่ะ
อันนี้ไม่ได้เข้าใจผิดอันนี้เข้าใจถูก
แบบ เหรอ
มันยังวิ่งอยู่ไง
แม่งประเทศเดียวในโลกอ่ะ ไม่เชื่อตั้งแต่กูโอ้โห
ตั้งแต่กูมัธยมอ่ะ
ประถมมัธยมเอามัธยมแล้วกันเชื่อไหมทุกวันนี้มีจอดเสียแทบจะทุกวันไม่อยากบอกทุกวันเมื่อวานเมื่อวานผมก็เจอเมื่อวันซืนก็เจอแล้วแม่งดูดูรูปทรงไอ้เหี้ยกับคันนี้แหละ
อ่า จ้ะ
ที่กูขึ้นเนี่ยเด็กอ่ะ เฮ้ยแม่งสุดยอดมาก
มึงวิ่งมา วิ่งมาสี่สิบห้าสิบปีได้ไงวะ
โอ้โหอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะ
เออเออ
แม่งเป็นน่าจะเป็นสิ่งมหัศจรรย์อีกสิ่งหนึ่ง
ของโลก
เฮ้ยประเทศไทยมึงนึกถึงอะไรรถเมล์
เออ
ทำไมอ่ะไอ้เชี่ยมึงดูดิกี่สิบปีแม่งก็คือคันเดิมคันเดิม
คันเนี้ยแค่เปลี่ยนทะเบียนเพราะว่าไปต่อทะเบียนไง
เออ แม่งเหมือนเดิมหมดมาทำสีใหม่ครอบใหม่เชี่ยอะไรเครื่องเก่า แล้วแม่งเป็นประเทศเดียวนะที่รถ
พวกกันพวกกัน
รถเมล์แม่งเสียเสียมากที่สุดในโลกแล้วกัน ไอ้เชี่ยแม่ง
ใช่ใช่จอดขวางไปหมดอะ
สุดยอด
เออ
ล่าสุดผมดูข่าวคนนั่งรถเมล์จากสายอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วสำโรงจะไปประตูน้ำ
จ้ะ อ่า
เก้าอี้ว่างพับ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 มันก็ถ่ายมา
<laughs> เอาเก้าอี้สั่น
ไอ้ที่ผมเห็นนะโอ้โหสุดยอด
ผีเข้าเก้าอี้
นี่ไง
เออเออเออ
นี่เนี่ยคือสิ่งที่อะไรนะเมื่อกี้
อ่า เข้าใจผิด
เข้าใจผิดมา
อืมเข้าใจผิดคิดว่ามันควรจะปลดระวางไปแล้ว
มันควรจะเออมันควรจะเปลี่ยนได้แล้ว
เปล่ามันยังอยู่
ยังอยู่แล้วผมเชื่อว่าเดี๋ยวรุ่นลูกรุ่นหลานมึงก็จะได้นั่งได้ได้ขึ้นได้เห็นอีกอืม
ก็ยังได้เห็นอีก ก็ยังได้เห็นอีกเออ เออจริงเรื่องเข้าใจผิดก็เรื่องแหมเรื่องนี้ก็เสี่ยงไปหน่อยอย่าพูดเลยเรื่องเรื่องนักการเมืองเลย
อ้าว อย่าไปกลัวดิ
เรื่องนักการเมืองไง
อย่าไปกลัว
เรื่องนักการเมืองอ่ะไปด้วยกันนะ
อืมถ้ามีอะไรพี่ก็เพ่นก่อนแล้ว
ก็นักการเมืองชอบบอกทำเพื่อประชาชนไง
โอ้โห
เข้าใจผิดมาตั้งแต่เด็กเลย
โอ้โหเปลี่ยนช่องเถอะ
เออก็มันดีนะประมาณนี้พี่เม้งเล่าเท่าที่จำได้มันก็จะแบบ
จ้า จ้า อืม
นึกๆหน่อยประมาณนี้แบบว่าเรื่องเรื่องฟุตบอลน้อยหน่อยเรื่องอื่นๆมาเกี่ยวข้องกับชีวิตหน่อย
อืม ดีนะคุยเรื่องบอลมากไม่ดีแม่งประสาทเสียหมด
เออ แล้วยิ่งช่วงนี้ฟอร์มฟอร์มไม่ดีด้วย
เออไปเจอใครอย่าคุยเรื่องแมนยูอย่าคุยเรื่องบอลเลยคุยเรื่องอื่นเยอะแยะ
ชวนคุยเรื่องอื่น
เออ
เออจะชนก้งชนแก้วจิบๆได้หมดแหละอย่ามาคุยเรื่องนี้
ได้หมดอ่ะอืมอย่าคุยแมนยูแล้วว่าไม่รู้จะคุยอะไรละ
อืม หมดแล้วพูดไปหมดแล้ว
หมดละอืม
เออเอาตอนนี้ฝากติดตามพี่เม้งด้วยใน YouTube นะแม้ง Channel อ่ะขึ้นมาตรงนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะจ๊ะวันนี้ขอบคุณด้วยจ้าเม้งซัมเมอร์ฮิลล์ขอบคุณจ้าพี่เม้งจ๋า
จ้า ครับจ้า
ขอบคุณจ้าอ่ะกดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆนะจ๊ะกับเล่าเท่าที่จำได้ทุกวันพุธหกโมงเย็นนั่นเองนะจ๊ะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะ ไปเว้ย